ล่าสุดชูวิทย์ได้หอบเส้นทางการเงินของกลุ่มทุนจีนสีเทาโดยเฉพาะนายตู้ห่าวไปมอบให้กับรองผบ.ตร.แล้วก็ผบ.ตร.เพิ่มเติมนะครับเพราะก่อนหน้านี้ชูวิทย์จะพูดแล้วก็ตั้งข้อสังเกตมาโดยตลอดว่าการทำงานโดยปปส.ตั้งแต่การจะไปยึดเครื่องบินส่วนตัวของนายตู้ห่าวนั้นแล้วมันดูทะแม่งทะแม่งนะครับก็เลยฝากไปถึง คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับเพราะเมื่อวานนี้นะครับหลังจากปปส.อ้างว่าไปยืดวันก่อนแล้ว พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับพลตำรวจต่อศักดิ์เนี่ยก็ต้องไปที่สนามบินที่หัวหินนะฮะเพื่อไปยึดซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้ววันนี้ก็ต่อเนื่อง3วันติดนะครับบุกไปค้นบุกไปยึดเส้นทางการเงินของ ตู้ห่าวแล้วก็เครือข่ายเนี่ยนะครับกันอย่างอึกกระทึกคลึกโครมกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งสวนทางกับปปส.ซึ่งชูวิทย์บอกว่าเอ๊ะ มันน่าสงสัยนะตอนล่าสุดเนี่ยที่ชูวิทย์เอามาแฉก็คือล่าสุดไม่ว่าจะเป็นการจับโทนี่ยิปนะจับนายหลินหลงเนี่ยเห็นบอกว่าหนีไปแล้ว นะ หลินหลงที่ใส่ชุดทหารนะครับหนีไปแล้วนะชูวิทย์ก็บอกว่าเนี่ยเงอะเงอะงะงะนะครับส่วนตู้ห่าวเนี่ยเขาจะมีคนที่ชื่อว่าพัชรินเป็นนอมินี ส่วนโทนี่ยิปเมื่อวานนี้ผมก็อ่านข่าวอยู่นะ ก็มีคนที่ชื่อว่านายน้อย มันน่าสนใจตรงนี้คุณผู้ชมครับ ชูวิทย์พูดชัดเจนคนไทยก็รู้ชัดเจนประโยคตอนหนึ่งบอกว่าพวกจีนเทาเหล่านี้ไม่สามารถทำได้ หากประเทศนั้นมีระบบราชการที่เข้มแข็งจ่ายเคลียร์คอร์รัปชันไม่ได้เช่นสิงคโปร์พวกนี้ไม่กล้าที่จะเข้าไปแหย่ม ก็จะมีแต่ไทยมีพม่ามีลาวมีเขมรที่กลุ่มพวกนี้จะเข้าไปอาละวาดคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับ ระบบรัฐราชการของบ้านเราเนี่ยอ่อนแอมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายใต้โต๊ะการรับเงินรับทองการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆทำให้พวกนี้เนี่ยเหิมเกริมขนาดนี้ นอกจากนั้นคุณชูวิทย์ยังเปิดอัตราเช่านอมินีนะฮะมีธุรกิจเช่านอมินี ค่าจดทะเบียนบริษัทร่วมทุน 35,000 ค่าธรรมเนียมของรัฐ 6,500 ค่าร่างจดทะเบียนข้อบังคับบริษัท 15,000 ค่าดำเนินการโอนหุ้นลอย 15,000 ค่าเช่านอมินี 40,000 บาทต่อคนต่อปี อัตราเหล่านี้ชูวิทย์บอกว่าเขาไม่ได้ยกเมฆนะเขามีเอกสารหลักฐานการจ่ายเงินเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ชูวิทย์บอกว่าจะเอาเส้นทางการเงินไปมอบให้กับผบ.ตร.และรองทั้งสองคงไม่แกล้งงงทำตัวภาวะผวังคิดกังขาเหมือนปปส.หลังจากที่ผมเปิดเผยเรื่องที่ปรึกษาพัวพันกันเหนียวแน่นเหมือนไข่ลูกเขยกระทรวงยุติธรรมของคุณสมศักดิ์มันมีแต่เรื่องทะแม่งทะแม่งของหน่วยงานปปส.ทำท่าขึงขังตอนไปตรวจเครื่องบินแต่แปะกระดาษไว้ให้3แผ่นต้องรอให้รองผบ.ตร. 2คนไปตรวจซ้ำก็ตามที่นำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้พูดจริงๆผมหวั่นใจกลัวเสียของครับท่านรัฐมนตรีนะ โอ้โหตอนนี้ก็จะเห็นภาพของตำรวจนะฮะบุกยึดนู่นนี่นั่นเพราะว่าชูวิทย์บอกว่าโอ้โหปปส.ทำงาน เต็มไปด้วยข้อสงสัย เต็มไปด้วยข้อสงสัย แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกถ้าระบบรัฐราชการของไทยเข้มแข็งนะครับแต่ที่ผ่านมาก็เป็นทุกคนรู้อะเวลาเราพูดถึงกันนะฮะว่ามีการ ว่าทุกระดับชั้นเลยนะครับว่ามีการจ่ายว่ามีการใต้โต๊ะมีเส้นมีสายเคลียร์กันได้จนไอ้หลินหลงเนี่ยมันไปโม้กับไอ้พรรคพวกคนจีนของมันเนี่ยนะครับมันบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นพันเอกนะอยู่ในประเทศไทยพันเอกหลินหลงอยู่ที่กองทัพบกเอาชุดทหารมาใส่แล้วก็พูดไปเลยว่า ประเทศไทยเงินซื้อได้ทุกอย่าง ประเทศไทยเงินซื้อได้ทุกอย่าง มันเอาความจริงมากล่าวหาใส่ร้ายประเทศไทยหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดว่าโอ้โหนะมาถึงขนาดนี้ต้องแก้ไขต้องจัดการอย่างหนักหน่วงเลยนะครับสำหรับระบบรัฐราชการของประเทศไทยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคลมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ